สวัสดีครับ พบกับผมคิมนะครับ อยู่ในช่อง APINUNKIM นะครับ วันนี้มารีวิวของเล่นแถมขนมนะครับ เป็นขนมโอเดนย่านะครับ เป็นของเล่นการยูยูฮาคุโชนะครับ คนเก่งฟ้าประทานหรือคนเก่งทะลุโลกนะครับ มีทั้งหมด 72 แบบนะครับ เป็นแบบธรรมดาทั้งหมดเลยนะครับ แบบ N นะครับ ก็มีใบที่ 1 นะครับ ใบที่ 2 นะครับ ใบที่ 2 แล้วมาใบที่ 3 ใบที่ 4 นะครับ ใบที่ 4 แล้วมาใบที่ 10 เลยนะครับ ใบที่ 10 แล้วมาใบที่ 13 นะครับ แล้วก็ใบที่ 14 นะครับ ใบที่ 15 นะครับ ใบที่ 16 นะครับ ใบที่ 17 นะครับ ใบที่ 18 นะครับ ใบที่ 19 นะครับ ใบที่ 19 ใบที่ 20 นะครับ ใบที่ 20 นะครับ ใบที่ 20 แล้วมาใบที่ 22 เลยนะครับ ใบที่ 22 มาใบที่ 26 เลยนะครับ 26 แล้วมา 27 นะครับ 27 แล้ว 28 นะครับ 29 นะครับ 30 นะครับ 31 นะครับ 31 แล้ว 32 นะครับ 32 33 34 35 นะครับ 36 37 38 นะครับ 39 นะครับ 39 40 41 นะครับ 41 แล้วมา 43 เลยนะครับ 43 มา 44 นะครับ 44 มา 46 เลยนะครับ 46 47 นะครับ 48 นะครับ 48 แล้วมาใบที่ 50 เลยนะครับ ใบที่ 50 แล้วมาใบที่ 52 เลยนะครับ 53 นะครับ 54 นะครับ 55 นะครับ 56 นะครับ 57 นะครับ 58 นะครับ 59 นะครับ 59 60 61 นะครับ 62 นะครับ 63 นะครับ 64 นะครับ 64 แล้วมา 76 เลยนะครับ 76 แล้วมา 77 นะครับ 77 แล้วมา 92 เลยนะครับ 92 93 94 นะครับ 94 95 นะครับ 95 96 นะครับ 97 นะครับ 97 แล้วมา 99 เลยนะครับ 99 แล้วมาใบที่ 104 เลยนะครับ 104 แล้วก็ 107 เลยนะครับ 108 109 110นะครับ 111นะครับ 111แล้วมา 113เลยนะครับ 113 114นะครับ 114แล้วมา 118เลยนะครับ 118แล้วมา 119นะครับ 119แล้วมา 121นะครับ 121แล้วมา 129นะครับ 129แล้วมา 130นะครับ 130แล้วมา 131นะครับ หมดแล้วนะครับ ขอบคุณครับ ฝากแฟนเพจ Memory of the Kim ความทรงจำของคิมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามช่อง APINUNKIM เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ